สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นไทยนี้ก็จะมีให้ชมวันละสี่คลิปสี่รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะแนวทางก็จะมาวางเลขแทนคำขอบคุณให้ทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกพุธทุกคลิปทุกคลิปเลยขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่าน ถ้ามีทรัพย์ถ้ามีโชคถ้ามีสุขนะครับคือมีทรัพย์ขึ้นเพิ่มขึ้นมากมายนะครับมี โชค ดวงดีเฮงๆนะครับ มากมายแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ปราศจากเก็บไข้ได้ป่วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอ่ะมาดูนะครับวันนี้รอบบ่ายวันจันทร์นะครับวันจันทร์สีเหลืองนะครับให้ทุกๆท่านได้ลุ้นๆกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับสาม สี่ ห้านะครับฟันธงที่สี่นะครับเราคือสามกับห้านะครับ ส่วนเด่นบนสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับขอเลือกที่ สาม สี่ ห้า หกนะครับส่วนสี่คู่เจาะมีอะไรบ้างสี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับ ส่วนสามก็ สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับ ส่วนห้านี่ขอเป็นตัวรองนะ ห้าตัวรองนะครับใครชอบก็จัดไปอืมเน้นที่สี่นะครับอืม รองคือสามนะครับอืม สามนะครับอืม วิ่งหรือลูดก็ได้นะครับตามนี้นะหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายนะ เอาสีอะไรคะนี่ อ่าอันนี้คือตัว เด่นบนนะครับอืมอันนี้คือตัวรองอ่าครับ ส่วนอันนี้คือตัวเน้นอ่าครับ อ่าอันนี้เด่นสาม สี่ ห้าขอเน้นที่สี่นะครับ เอาหัวหรือท้ายเอาเอาหัวนะครับประมาณนี้นะนะครับ ครับประมาณนี้ อันนี้เด่นนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งคือตัวรองนะอ่าตัวรองนะครับ อันนี้คือตัวรองนะครับเด่นก็สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ ประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้คิดกันนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับขอขอขอบพระคุณนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับพบกันใหม่ก็หุ้นไทยเย็นนะก็ขอขอบพระคุณมากๆสำหรับรอบบ่ายก็ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับอ่าโชคดีโชคดีลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ